สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ วันนี้ก็วันหยุดนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ในการลดน้ำหนักนะคะ ไม่ได้ลดแบบเร่งด่วนนะคะ เรามาลดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ก็คือจุดมุ่งหมายในการลดน้ำหนักก็คืออ้วนมาก ปกติแล้วก็จะน้ำหนักประมาณ สี่สิบสาม กิโลนะคะ แล้วขึ้นมา สามสิบสอง กิโล ก็คือขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลนะคะ ตอนนั้นอ้วน อ้วนมากค่ะ อ้วนมากๆ แล้วก็ชุดที่ใส่นะคะ ตอนแรก สี่สิบสาม กิโลก็คือใส่ เอ็กซ์ เอส แต่ตอนที่อ้วน เจ็ดสิบห้า กิโลก็คือไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ตอนนั้นรอบเอวนะคะ รอบเอวประมาณ เอ่อ สามสิบหก สามสิบหก นิ้วเลยนะคะ จุดมุ่งหมายในการลดก็คือ หนึ่ง อยากผอม สอง เวลาขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถไปทำงานแล้วมีคนลุกให้นั่ง <laughs> มีคนลุกให้นั่ง นึกว่าตั้งท้องนะคะ นึกว่าท้อง ห้าหก เดือน ก็มีผู้หญิงเขาลุกให้เรานั่งนะคะ ก็เลยเป็นเหตุที่จะต้องลดน้ำหนัก และสิ่งที่สำคัญก็คือเพื่อตัวเราเอง เพื่อสุขภาพของเราเองนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำยังไง ปฏิบัติตัวยังไง กินอาหารยังไง หลีกเลี่ยงอาหารยังไง อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นยังไง แล้วก็อะไรที่เรากินได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเราควรจะปฏิบัติตัวกันยังไงนะคะ อ่ะ ก็ก่อนที่เราจะลดน้ำหนักนะคะ เราก็มีความตั้งใจนะคะ มันอยู่ที่ใจล้วนๆ ถ้าใจไม่ไป ร่างกายก็ไม่ไปอะค่ะ เราต้องพยายามที่จะฉุดร่างกายขึ้นมา แล้วก็ทำให้ได้ <laughs> ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง โดยก็คือของตัวเราเองนะคะ เราจะดูจาก YouTube นะคะ ว่าอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางการโภชนาการ การออกกำลังกาย แล้วก็เลือกทานอาหารยังไง ปฏิบัติตัวยังไง แล้วทำยังไงถึงน้ำหนักถึงจะได้ลดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือก็อันดับแรกนะคะ อันดับแรกเลย เราต้องศึกษาข้อมูลก่อนว่าเราทำงานอะไร เรานอนเวลาไหน นอนเป็นเวลาไหน เรามีเวลาการออกกำลังกายเวลาไหนนะคะ เราต้องศึกษาตัวเองก่อนว่าตัวเองเหมาะกับการกินในช่วงเวลาไหนนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือการทำ ไอ เอฟ ค่ะ การทำ ไอ เอฟ นะคะ ก็คือตอนแรกเริ่มต้นก็คือกินเช้า กลางวัน เย็น เราจะไม่กินอาหารระหว่างมื้อจุกจุกจิกจิก แล้วเราก็จะงด พวกแป้งลงค่ะ คาร์โบไฮเดรตลง กินให้น้อยลง แล้วกินน้ำเยอะๆ เราจะได้อิ่ม แล้วก็เพิ่มโปรตีนด้วยนะคะ แล้วก็การทำ ไอ เอฟ ก็ศึกษามาจาก YouTube ค่ะ กับอาจารย์หลายๆท่าน แล้วก็เพื่อน YouTube แล้วก็ผู้มีประสบการณ์ในลดน้ำหนักได้จริง ศึกษาจริงๆใน YouTube ค่ะ ว่าวิธีการลดน้ำหนักจริงๆอ่ะ คือยังไงอะค่ะ แล้วก็จะทำ ไอ เอฟ นะคะ ตอนแรกก็ทำเช้ากลางวันเย็น สิบสองทับสิบสอง เริ่มต้นตอนแรกเราไม่ต้องหักโหมมาก ก็คือกินที่เช้า กลางวัน เย็น ระหว่างมื้อ เราจะไม่กินนอกจากน้ำเปล่านะคะ อาหารที่ลดก็คือ แป้ง ของหวานนี่จะไม่กินเลย เนื้อติดมันนะคะ ก็คือสามสิ่งนี้ แป้ง น้ำตาล เนื้อติดมัน แล้วก็ของทอดทุกชนิดจะไม่กินเลยนะคะ น้ำคือกินได้เฉพาะน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ หกทับแปด เราจะต้องกินยังไงนะคะ สิบหกทับแปด ก็คือสมมุติว่าเรากินอาหารมื้อสุดท้ายนะคะ มื้อสุดท้ายคือ หกโมงเย็นนะคะ หกโมงเย็นนี้ก็คือเรากินมื้อสุดท้ายแล้วแล้วนะคะ แต่มื้อเย็นเนี่ยเรากินปริมาณน้อยนะคะ อาจจะเป็นเออไข่ต้มผักหรือสลัดก็ได้ค่ะ เรากินมื้อเย็นกินให้น้อยนะคะ กินให้น้อยกว่ามื้อเที่ยงหรือมื้อเช้านะคะ เรากินให้น้อยเลย แล้วทีนี้เราก็นับนะคะ นับไปเลย นับไปก็คืองด งดอาหารไปเลยนะคะ ประมาณ สิบแปด ชั่วโมง ไปกินอีกทีก็คือเที่ยงอีกวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่ก็คือกินอาหารตอน สิบแปด นะคะ หกโมงเย็นนะคะ แล้วก็งดอาหารไปถึงตอนเที่ยง ตอนเที่ยงเราถึงจะกินได้นะคะ นี่คือ สิบแปด ชั่วโมง ตอนเที่ยงเรากินได้เป็นหนึ่งมื้อนะคะ แล้วก็ระหว่างมื้อเราก็ไม่กินละ เราจะกินอีกทีก็คือ หกโมงเย็น วันหนึ่งก็คือกินข้าวสองครั้งนะคะ เฉพาะของตัวเรานะคะ วันหนึ่งกินข้าวสองครั้งนะคะ ก็คือเที่ยงแล้วก็ก่อนหกโมงเย็นนะคะ ส่วนระหว่างมื้อเราก็กินน้ำเปล่าค่ะ ค่ะ อาหารที่กินช่วงไดเอทนะคะ ก็จะมีเกาเหลานะคะ สุกี้ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะไม่เติมพวกน้ำมันที่คั่ว พวกกระเทียม พวกหมูอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ใส่น้ำตาลอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะกิน ส่วนก๋วยเตี๋ยวก็จะไม่กินเส้นทั้งหมดนะคะ ก็จะเลือกกินนะคะ พวกลูกชิ้นอะไรเงี้ยก็จะไม่กินนะคะ อาหารที่คือมันเต็มถ้วยมันได้เยอะเราก็จะแบ่งกินนะคะ เราจะไม่กินหมด เหมือนแค่แบบว่าให้พอเราอยู่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เราไม่กิน คือไม่กินหมดถ้วย ไม่กินเกลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออาหารที่เรากินได้ก็จะมี มีไข่ มีผัก แล้วก็มีพวกอกไก่ พวกเนี้ยค่ะ มีน้ำพริกก็น้ำพริกปลาทูอะไรเงี้ย กินกับผักต้ม พวกอาหารนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ของทอดก็จะไม่กิน ของผัดก็จะไม่กิน อาหารติดมันก็จะไม่กินค่ะ ของเค็ม พวกโซเดียมเยอะจะทำให้เราบวมได้นะคะ ที่สำคัญก็คือระหว่างมื้อเราควรดื่มน้ำเยอะๆนะคะ คิดที่จะลดน้ำหนักจริงๆนะคะ จุดพีคที่สุดนะคะ มัน มัน <laughs> มันรู้สึกอยู่ที่ มันจุก พูดง่ายๆก็คือมันจุกนะ <laughs> มันจุกอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือไปเที่ยวนะคะ ไปวันหนึ่งอ่ะไปเที่ยวกับแฟน แล้วก็ใส่ชุดนะคะ ชุดแสก มันเป็นชุดคลุมชุดแสกนะคะ สีเขียว แล้วแฟนบอกว่าเหมือนคนท้อง <laughs> พอออกจากวัดนะคะ ไปทำบุญนะคะ ออกจากวัดนะคะ แวะปั๊มน้ำมันค่ะ แวะปั๊มน้ำมัน ไปถอดชุด ออกเลยค่ะ ไม่ทิ้งนะคะ ถอดออกเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือไม่ใส่ แล้วก็ให้คนอื่นไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห มันเป็นจุด เรียก เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยน และต้องขอบคุณเขาคนนั้นด้วย ที่ทำให้เรามีจุดเปลี่ยน และจุดยืนในการดูแลตัวเอง ในการควบคุมอาหารของตัวเอง ต้องขอบคุณเขาคนนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนน้ำหนักเยอะๆนะคะ ตอนน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลเนี่ย ก็คือการออกกำลังกายก็จะลำบากมากเลย ก็คือเดินอย่างเดียวค่ะ <laughs> ตื่นเช้ามาเดินอย่างเดียว เย็นมาเดินอย่างเดียว แต่เดิน หนึ่งชั่วโมง บางวันมากกว่า หนึ่งชั่วโมงค่ะ เดินอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นบันไดลงบันไดก็เดินนะคะ แล้วกล้ามเนื้อที่ขามันก็จะกระชับร่างกาย ตรงกล้ามเนื้อเราก็จะแข็งแรง พอน้ำหนักลดนะคะ เราก็สามารถวิ่งได้นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายส่วนอื่นได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะคะ การออกกำลังกายก็คือเราไม่ต้องหักโหมมาก เราออกกำลังกายแค่กระชับร่างกายให้แข็งแรงและกล้ามเนื้อให้แข็งแรงแค่นั้นเอง เราไม่ต้องการลดน้ำหนักของเราไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายเยอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกกำลังกายแค่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็คือการควบคุมอาหารอย่างเดียวเลยนะคะ เล่าให้ฟังว่าการออกกำลังกายเราก็มีตัวช่วยเหมือนกันนะคะ การออกกำลังกายของเราก็มีตัวช่วย ก็เคยไปซื้อนะคะ เวย์โปรตีนมากินนะคะ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ แต่สำหรับตัวเองก็มันไม่น่าจะเหมาะกับอาหารแบบเป็นตัวช่วยอาหารเสริมแบบนี้นะคะ ก็คือไป เอฟ ซี เอฟ มากินนะคะ ก็กินได้แค่ครึ่ง ครึ่งถุงเนาะ ถุงหนึ่งก็ประมาณกิโลหนึ่ง กินได้ไปครึ่งถุง เพราะมันแพงมากนะคะ เพราะมันแพงมาก ก็คือกินไม่หมด แล้วรสชาติมันก็ไม่ถือว่าอร่อย มันแบบอาจจะไม่เหมาะกับเราเนาะคะ มันอาจจะเหมาะกับคนอื่น มันอาจจะไม่เหมาะกับเรา เราก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเอง มาควบคุมอาหารเอง มาดูแลอาหารเอง ศึกษาจาก YouTube เองว่าควรเลือกอาหารแบบไหนนะคะ และการไดเอท การลดอาหารนะคะ มันก็จะมีระบบของลำไส้มาเกี่ยวข้องด้วย การถ่ายอุจจาระนะคะ การขับถ่ายของเราก็ ก็จะถ่ายไม่ออก จะท้องผูก เราก็จะมีตัวช่วยเป็นพวกกินพวกดีท็อกเนี่ยค่ะ ก็จะกินดีท็อกในการขับถ่ายนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะถ่ายนะคะ แล้วก็มีตัวช่วยนะคะ ก็ลองหลายๆยี่ห้อนะคะ หลายๆรุ่น หลายๆยี่ห้อ หลายๆแบบ ว่ามันจะเข้ากับเราไหม ว่าดีท็อก จะเหมาะกับเราไหม เราเลือกดีท็อกที่ไม่มีสารตกค้าง กับลำไส้นะคะ ควรอ่านดีๆ และศึกษาดีๆ แล้วก็ถ้ากินแล้วมันมีสารตกค้างกับตัวเรา แล้วก็ลองเปลี่ยนยี่ห้อที่น่าเชื่อถือได้นะคะ สิ่งที่ในสิ่งที่ดีท็อกได้ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่าค่ะ น้ำดื่มค่ะ วันหนึ่งดื่มลิตรสามลิตร ดื่มไปเลยค่ะ เดี๋ยวตื่นเช้ามาก็จะถ่ายเองค่ะ น้ำเป็นสิ่งที่ดีท็อกร่างกายได้ดีที่สุดค่ะ สรุปแล้วที่น้ำหนักเราขึ้นจาก สี่สิบสาม ขึ้น ไป เจ็ดสิบห้า ขึ้นมา สามสิบสอง กิโลนะคะ ก็คือเป็นเพราะพฤติกรรม พฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราล้วนๆเลยนะคะ การกินอาหารของเรา จะเล่าให้ฟังว่ามื้อเช้านะคะ แปดโมงก่อนทำงานก่อน แปดโมงนะคะ กินข้าวกล่อง ผัดกะเพรา ไข่ดาว แล้วก็ชาเขียวแก้วหนึ่ง ตอนเที่ยงก็กินข้าว อีกมื้อหนึ่ง แล้วก็น้ำอัดลมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มื้อเย็นก็กิน กินข้าวปกติ แล้วก็ เลิกงาน สี่โมงเย็น เราก็กิน บางวัน รอบดึก เราก็มาเปิดตู้เย็นอีก ก็คือพลังงานมันเกิน พลังงานเกินแล้วก็ทำให้เราสะสมพลังงานสะสมไขมัน ก็ทำให้เราอ้วนง่าย เราก็เลยมาทบทวนนะคะ เราต้องทบทวนตัวเองก่อนนะคะ สิ่งที่สำคัญคือทบทวนตัวเอง ทบทวนพฤติกรรม การกิน การเป็น การอยู่ ว่าเราใช้ชีวิตยังไง ทำไมน้ำหนักตัวถึงได้เพิ่มขึ้น เราต้องมาทบทวนตัวเองว่ากิจวัตรประจำวันของเราอ่ะ มันมีอะไรมั่ง ต้องทบทวนการ กินอาหารของเราให้ดีนะคะ เราถึงจะผอมได้ค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน ค่ะ อาหารที่เราควรกินในช่วงที่เราไดเอทนะคะ การลดน้ำหนักหรือลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วน อาหารที่เราควรรับประทานก็คืออาหารจำพวก ต้ม นะคะ นึ่งนะคะ แล้วก็ลวกนะคะ พวกนี้ค่ะ อาหารที่เราควรรับประทาน เราควรเสริมพวกวิตามิน พวกผักเข้าไปด้วย แล้วก็โปรตีนจากพืช โปรตีนจากสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ เราควรเสริมอาหารพวกนี้เข้าไปด้วย อาหารที่เราควรงดรับประทานช่วงที่เราไดเอทนะคะ เช่น น้ำหวาน พวกชาต่างๆ กาแฟต่างๆนะคะ ยกเว้นกาแฟดำนะคะ แล้วก็ ไขมัน พวกทอด พวกผัด พวกไขมันที่ติดกับเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะ พวกนี้เราควรงดนะคะ พวกน้ำตาลทุกชนิดเลย แป้งคาร์โบไฮเดรตทุกชนิดนะคะ โดยเฉพาะ ถ้าผลไม้นะคะ เราก็ควรกินผลไม้ที่ พวกแอปเปิล แอปเปิลเขียว พวก แก้วมังกร ฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ เราควรรับประทานนะคะ แล้วก็เราไม่ควรรับประทานอาหารที่แปรรูปนะคะ พวกแปรรูป ทุกชนิดค่ะ พวกอาหารแปรรูป เช่นน้ำ น้ำส้มอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ควรจะกินน้ำส้มแบบ เป็นลูกส้ม เราไม่ควรกินน้ำส้มที่เป็นน้ำส้มที่เอาไปแปรรูปและที่ใส่น้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะ อาหารแปรรูป เช่น เอ่อ ข้าวเงี้ย ข้าวที่เอาไปทำขนมปังอะไรเงี้ย ก็คือนั่นก็คืออาหารแปรรูปนะคะ เราควรกินอาหารที่เป็นธรรมชาติดีที่สุดค่ะ ค่ะ การลดน้ำหนักนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ก็คือ ลดอาหาร ลดแป้ง แล้วงด จำกัดเวลาการกิน แล้วไม่กินอาหารระหว่างมื้อนะคะ แล้วก็ การรักษาระดับน้ำหนักให้อยู่คงที่นั้นยากกว่าการลดน้ำหนักค่ะ เราควรรักษาระดับน้ำหนักของเราให้คงที่ให้ดีนะคะ ถ้าเราลดลงไปได้แล้วนะคะ การรักษาระดับของน้ำหนักนี้ยากมากนะคะ แต่การลดน้ำหนักไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย